คลิปนี้ครับ Scent of Byrd จะรวบรวม 5 น้ำหอมสายสะอาดสดชื่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยใช้มาตลอดกาลครับ จะมีกลิ่นไหนบ้างไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับจัดอันดับ top 5 น้ำหอมอีกแล้วครับ แต่วันนี้ครับเป็น category ที่ผมยังไม่เคยทำน้ำหอมสไตล์นี้เลยนะแต่เป็นน้ำหอมสไตล์ที่ผมหลังๆเนี่ยปี 2 ปีที่ผ่านมานะอินมากๆนะครับมันคือน้ำหอมสายสะอาดสดชื่นครับคือคิดภาพง่ายๆเป็นน้ำหอมที่ฉีดแล้วแบบคนได้กลิ่นจากเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนตัวหอมธรรมชาติเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ fresh สดชื่นนะครับเหมาะกับอากาศประเทศของเรามากๆนะเพราะบางทีเนี่ยถ้าเราฉีดน้ำหอมที่หวานมากๆ spicy มากๆนะครับบางทีแบบโอ้โหเวลาโดนเหงื่อหรือโดนความร้อนจากประเทศเรามันค่อนข้าง overpower หรือว่ามันจะฉุนนั่นเองทำให้น้ำหอม category นี้เป็นน้ำหอมที่ใช้ได้บ่อยมากๆ และผมบอกเลยว่า 5 ตัวที่ผมคัดมาเนี่ยไม่ใช่แบบกะโหลกกะลาครับเกณฑ์ที่ผมคัดมาเนี่ยคือ 1 อย่างที่บอกครับคนได้กลิ่นจากเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนตัวสะอาด สดชื่นอะไรอย่างนี้เนาะไม่ฉุนไม่ทำร้ายใครนะครับ2ที่สำคัญมากๆ ต้องเป็นน้ำหอมที่มีความหรูให้ออร่าความเรียบหรูคือฉีดแล้วไม่โฉงชางไม่แบบโอ้โหมายั่วยวนมากินชั้นสี่แต่เวลาฉีดแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้มีคลาสอะไรอย่างนี้ต้องหรูครับไม่ว่าเพลงครับไปพบกับ 5 อันดับน้ำหอมกลิ่นสะอาดสดชื่นที่ดีที่สุดครับไปกันเลย ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 ครับ กลิ่นนี้เนี่ยมันคือกลิ่นของฝนตกในไร่ดอกไม้สีขาวครับสดชื่นปานนั้นมันคือ A Drop d'Issey Eau de Parfum Fresh ครับ ชื่อก็บอกแล้ว Fresh นี่คือ fresh ใช่ไหมฉีดเลยครับ ก่อนจะรีวิวกลิ่นครับ คุณเห็นขวดไหม ให้ทายว่าเป็นรูปอะไรครับ มันคือรูปหยดน้ำครับเพราะฉะนั้นกลิ่นเนี่ยให้นึกภาพตามนะ คุณนอนอยู่ในไร่ดอกกุหลาบไร่ดอกไม้ขาวแห่งหนึ่งครับ อยู่ดีฝนตกลงมาในไร่นั้นครับที่มันมีความเขียวชอุ่มและมีดอกไม้นะครับ แล้วก็โดนใบไม้โดนดอกไม้นะครับไหลตามต้นไม้มาแล้วมาโดนหน้าของคุณนี่ให้ feel นั้นเลยครับ คือมันให้ความสดชื่นอันดับแรก 2 มีความแป้ง powdery มาจากดอกไม้ขาวครับ 3 จะให้ความรู้สึกมันมีความน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ดอกไม้ขาวที่โอ้โหเป็นอาเจรุนแรงแบบโอ้โห overpower แบบอาซิมหรือเป็นมาดามอย่างนั้นนะครับ เพราะมันมีความเขียวๆ มีความสดชื่นจากน้ำมาเลยทำให้ค่อนข้างสุภาพกลิ่นเนี้ยคือฉีดไปทำงานเนี่ยฉีดได้เลยครับกลิ่นเนี้ยถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ทำงานออฟฟิศไม่ต้องการกลิ่นที่รุนแรงมากๆ หัวหน้าไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยนะกลิ่นแบบนี้จะดีมากๆครับฉีดไป everyday ได้วันสบายๆอยาก enjoy ความสดชื่นกลิ่นธรรมชาติธรรมชาติตัวนี้เหมาะสมครับราคาไม่แพงมากด้วย น่าจะถูกที่สุดใน list นี้นะครับ A Drop d'Issey Eau de Parfum Fresh by issey miyake ครับอันดับที่ 5 โอเคครับมาถึงอันดับที่ 4 ครับ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครอยากได้น้ำหอมที่ฉีดแล้วเหมือนสบู่ก้อนที่หรูหราที่สุดที่มาจากอิตาลีครับ ต้องกลิ่นนี้ครับ มันคือ Prada infusion d'iris ครับ Prada เนี่ยก็อย่างที่รู้ครับมาจาก อิตาลีถูกไหมครับ เป็นแบรนด์อิตาลีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้เนี่ยเวลาฉีดอะคือกลิ่นเนี่ยไม่ต้องอธิบายโน้ตให้วุ่นวายเลย มันคือกลิ่นแบบตัวสะอาดหลังจากอาบน้ำด้วยสบู่ก้อนชั้นดีที่ผลิตจากอิตาลีอะด้วยความที่มันเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วรู้สึกตัวสะอาดมากๆ เหมือนเพิ่งฟอกสบู่เสร็จเนี่ยมันฉีดได้ทุกโอกาสเลยครับมันอาจจะไม่ได้เซ็กซี่เย้ายวนไปผับได้ แต่พูดถึงว่าโอกาสที่แบบเวลาเราไปทำงานก็ได้ เพราะว่ากลิ่นเหมือนฟอกสบู่มาก็ไม่ผิดถูกไหมเวลาเราไปเดทเราตัวสะอาดก็ไม่ผิดนะครับมันสร้างออร่าความหรูเนาะหรือว่าฉีดไปวันธรรมดาเที่ยวพารากอนเที่ยวห้างเที่ยวเดอะมอลล์อะไรก็ได้ครับมันจะเสริมความสะอาดให้กับคุณแบบมากๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ฉีดและให้ลุคที่ให้ความเรียบหรูเอางี้ดีกว่าคือเหมือนกับไม่ต้องทำอะไรมากแต่คือผมตัวสะอาดให้ feel นั้นนะครับ infusion d'iris น้ำหอมชั้นดีจากอิตาลีครับตัวนี้ โอเคครับมาถึงอันดับที่ 3 ครับกลิ่นนี้ครับแนว clean อีกแล้วแนวสบู่แนวอาบน้ำอีกแล้วแต่เป็นอาบน้ำอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูๆกลางปารีสครับมันคือ Chanel 1957 ครับ กลิ่นนี้เนี่ย ไม่ใช่กลิ่นที่อยู่ในไลน์ธรรมดาของ Chanel ครับ มันอยู่ในไลน์ที่มีชื่อว่า Les Exclusifs de Chanel ครับ ซึ่งเป็นไลน์ High End ไลน์แพงอ่ะง่ายๆของ Chanel นะครับ ซึ่งมีขายอยู่ไม่กี่ที่ก็จะมีที่พารากอน มีที่เมกะบางนา น่าจะมีแค่นี้นะ จะไม่ผิดนะครับ มีอยู่ 2-3 ที่เนี่ยในไทยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีทุกเคาน์เตอร์ Chanel นะ ที่ผมบอกว่ากลิ่นมันเหมือนกับอาบน้ำอยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้นดีในปารีสเนี่ย เพราะว่ากลิ่นนี้มันมี DNA อย่างหนึ่งของ Chanel ที่มีชื่อว่า Aldehyde ครับ ซึ่ง Aldehyde เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเตียงที่สะอาดสะอาดแต่มีติดความวินเทจวินเทจนิดๆ ถ้าเกิดใครเคยดมพวก Chanel Number 5 หรือเคยดมพวกน้ำหอมในไลน์ Les Exclusifs ของ Chanel จะรู้ว่ามันจะมีกลิ่นแบบวินเทจวินเทจขึ้นมานิดนึงให้มันรู้สึกถึงความแบบเป็นปารีสในยุคศตวรรษที่ 18 19 อะไรเงี้ยแต่แบบกลิ่นมันไม่ได้แก่นะ มันหรูแบบชาวปารีสอะซึ่งตัวนี้มันมี DNA นั้นอยู่ในนี้ครับ ตัวนี้ง่ายๆมันเป็นกลิ่นแบบเหมือนสบู่สบู่กลิ่นเหมือนคนฟอกตัวสะอาดมาสะอาดนั่นแหละกลิ่นมัสกลิ่น powdery ปกตินะครับแต่เป็น powdery musk ในแบบที่ Chanel ทำซึ่งหาไม่ได้จากแบรนด์อื่นๆนะครับบอกเลยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ Olivier Polge นะครับซึ่งเป็นคนปรุงพวกแบบ Dolce Gabbana The One ปรุง Dior ในเวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นคนมาปรุงให้ Chanel ตอนที่เขามารับหน้าที่แทนพ่อเขาซึ่งชื่อว่า Jacques Polge นะครับไม่รู้อ่านถูกป่ะนะน่าจะอ่านว่า Jacques Polge นะครับกุมบังเหียนเป็นแบบ Master Perfumer ของ Chanel นะครับแล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรกๆที่เขาปรุงให้ Chanel เลยนะครับแล้วเป็นกลิ่นที่เหมือนจะ simple กลิ่นเหมือนคนตัวสะอาดสะอาดที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์ปารีสก็จริงแต่มันหรูอ่ะมันหรูแบบหาไม่ได้จากแบรนด์อื่นจริงๆครับผมมองว่าถ้าเกิดเทียบกับ Prada เนี่ยผมรู้สึกว่าจะ formal กว่ากลิ่นมีความหรูหรูกว่า ตัวนี้จะเหมือนกับฟอกสบู่ชั้นดีจากอิตาลีใช่ไหมแต่ตัวนี้จะมีความแบบสไตล์ฝรั่งเศสอ่ะก็จะมีความหรูหรากว่าชัดเจนนะครับแล้วก็ติดทนกว่ากระจายดีกว่า แล้วก็ยูนิเซ็กกว่า ตัวนี้เนี่ยไปปลายๆจะมีความ smoky นิดนึงนะครับ ให้ feel เหมือนแบบอาบน้ำเสร็จด้วยสบู่ก้อน แล้วก็แอบสูบบุหรี่นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะติด masculine นิดๆนะครับ แต่ผมว่าผู้หญิงใช้ได้สบายนะครับ แต่ Chanel เนี่ยจะยูนิเซ็กกว่าครับ ผมว่า 50-50 เลยตัวนี้ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ครับหรูหรากว่าด้วย แต่ก็แลกมากับราคาที่สูงกว่าประมาณเกือบเท่าเลยนะฮะ1957 ครับ Chanel ครับ อันดับ 3 อันดับที่ 2 ครับ ถ้าใครเป็นแฟน Scent of Byrd จะรู้ว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นลูกรักที่สุดตลอดกาลของผมกลิ่นหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ปรากฏอยู่ใน top 5 มานานมากแล้ว มันคือ Silver Mountain Water ครับโอ้โห ที่ผมให้ Silver Mountain Water เป็นอันดับ 2 ของน้ำหอมกลิ่นสะอาดสะอาดสดชื่นครับ เพราะว่า โอ้โห ทำไมจะไม่ให้อะถ้าเกิดคุณดมคุณจะนึกถึงว่าคุณกำลังไปที่เทือกเขาแห่งหนึ่งครับอาจจะเป็นเทือกเขาแอลป์เทือกเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณไปเล่นสกีอ่ะเพราะมันจะให้ความรู้สึกเย็นๆอย่างนั้นในขวดนี้นะครับแล้วคุณอ่ะไปนั่งพักเพราะคุณสกีมาเหนื่อยแล้วคุณกำลังจิบชาเขียวอยู่นะครับคือชาเขียวเนี้ยมีติดความ blackcurrant นิดๆนะครับคือกลิ่นของเจ้านี่เลย แล้วมันให้ความรู้สึกเย็นๆแบบวาบๆเลยครับคือเป็นกลิ่นที่เวลาอากาศร้อนมากๆ แบบสมมติวันหนึ่งกรุงเทพอากาศแบบ 38 39 40เนี่ยผมจะชอบฉีดกลิ่นนี้มาก เพราะว่านอกจากความสะอาดความสดชื่นแล้วเนี่ยมันยังให้ความ cooling effect คือความรู้สึกเย็นอะซึ่งไม่ใช่ว่าทุกน้ำหอมจะให้ได้นะครับตัวนี้นะ สุดท้ายเนี่ยมันยังมี DNA ของความเป็น Creed อยู่นะครับ คือเป็น DNA ของความพระราชวังหรูอีกแล้วอะคล้ายๆ Chanel แต่มันพระราชวังคนละที่กันอะผมอธิบายไม่ถูกนะ แต่คือคุณต้องไปลองดม คุณจะเข้าใจว่า 2 กลิ่นนี้ Chanel 1957 กับ Silver Mountain Water นะครับ แล้วก็ Creed ทั้งหลายเนี่ยจะมี DNA ของความปารีเซียงอะแบบพระราชวังหรูอะได้รับคำชมบ่อยมากๆนะครับ มีปีหนึ่งอะได้รับอันดับหนึ่งเลยนะครับใน most complimented fragrance ของ Scent of Byrd นะครับฉะนั้นเนี่ยกลิ่นสะอาดใครบอกว่าจะไม่ได้รับคำชมครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับ Creed Silver Mountain Water ครับน้ำหอมที่รับคำชมสะอาดสดชื่นหรูหรามากๆครับ อันดับที่ 2 โอเคครับ และก็มาถึงอันดับที่ 1 ของน้ำหอมสะอาดสดชื่นที่ผมรู้สึกว่าคุณภาพดีที่สุด รักที่สุดนะครับ และโค่นแม้กระทั่งลูกรักตลอดกาลอย่าง Silver Mountain Water จาก Creed ได้ครับ ซึ่งกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมที่มาจากฝรั่งเศสเช่นเดียวกับ Creed ครับ 2 ถูกปรุงโดย Perfumer ที่ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งด้านการทำน้ำหอมเรียบๆมินิมอลแต่สดชื่นได้ดีที่สุดคนหนึ่งทั้งวงการนะผมบอกเลยว่าถ้า list นี้ไม่มีน้ำหอมที่เขาปรุงนะ ไม่มีทางเป็น list top 5 น้ำหอมสดชื่นที่ดีที่สุดตลอดกาลได้ครับ 3 มันเป็นกลิ่นที่โดนเกลียดมากที่สุดนะครับตั้งแต่ตอนออกมานะแต่ผมบอกเลยว่าเป็นกลิ่นที่ผมรักมากที่สุดกลิ่นหนึ่งของแบรนด์เขาเลยครับและ 4 ครับมันเป็นกลิ่นกุหลาบที่ผมรู้สึกว่าธรรมชาติคุณภาพดี แล้วกลิ่นแบบจริงมากที่สุดตั้งแต่ผมดมมาครับมันคือ Maison Francis Kurkdjian ครับกลิ่น l'homme a la rose ครับ full wear ให้กับกลิ่นอันดับที่ 1 ของเราครับ ประมาณ 4-5 สเปรย์ครับกลิ่นนี้ที่ผมให้มันเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ MFK จะรู้ว่ามันจะมีกลิ่นหนึ่งที่ชื่อว่า A La Rose ถ้าเกิดคุณอยากจะหาความจริงที่สุดของกุหลาบในวงการน้ำหอมเลยนะกลิ่น A La Rose อะครับเป็นกลิ่นที่เหมือนกุหลาบจริงมากที่สุดนะครับเอางี้ดีกว่าผมว่าฉีดออกมานึกว่าคุณแบบถือช่อ bouquet ของจริงกุหลาบมาแล้วแบบดมใส่หน้าอย่างเงี้ยเหมือนอย่างนั้นเลยครับซึ่งเจ้ากลิ่น A La Rose เนี่ยทำไมกลิ่นถึงจริงขนาดนั้นนะเพราะว่าในเว็บเขาอะบอกเลยว่าใช้กลีบดอกกุหลาบพันธุ์เซนติฟูเรียเนี่ย250 กลีบเพื่อให้ได้กลิ่นนั้นบวกกับใช้กุหลาบพันธุ์ดามาซิน่าจากบัลแกเรียเนี่ย150 กลีบมารวมกันเพื่อให้ได้น้ำหอม A La Rose ของ MFK ครับซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยเขาจะ market ไปที่ผู้หญิงนะเพราะว่ามันมีการใส่ลิ้นจี่ใส่ fruity เข้าไปนิดนึงเพื่อให้เป็นน้ำหอมขึ้นมานะครับซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยอย่างที่บอกถ้าใครอยากได้กลิ่นกุหลาบแบบจริงๆอ่ะไม่ว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงนะใช้ได้ทั้งคู่นะต้องไปกลิ่นนั้นเลยแต่กลิ่น L'Homme à la Rose เนี่ยให้นึกภาพคือเอา A La Rose นั่นแหละครับซึ่งให้ความรู้สึกแบบคุณเอาช่อกุหลาบมาแบบสุมหน้าคุณอย่างเงี้ยมันจริงขนาดถึงขั้นว่ามันมีกลิ่นแบบโอเอซิสที่เอาไว้สำหรับปักดอกไม้ให้มันชุ่มๆนะมันจะมีความเขียวจากก้านจากใบกุหลาบด้วยให้ feel นั้นเลยครับและที่มันเพิ่มมาจากเจ้า A La Rose เนี่ยมันเป็น l'homme ใช่ไหม l'homme แปลว่าผู้ชายใช่ไหมภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคือมันจะมี DNA ของ Amberwood ซึ่ง Amberwood เนี่ยเป็นกลิ่นที่ชอบใช้อยู่ในพวกน้ำหอมสปอร์ตสมัยใหม่น้ำหอมสปอร์ตน้ำหอม blue ครับ Baccarat Rouge 540 มี Amberwood Y Eau de Parfum มี Amberwood Dior Sauvage หรือตัว Bleu de Chanel Eau de Parfum เนี่ยน่าจะมี Amberwood ด้วยอยู่ใน composition นะครับมันจะให้กลิ่นคล้ายๆกับ shower gel ผู้ชายแมนๆที่ให้ความซ่าๆหวานๆนิดๆนะครับซึ่งกลิ่นนี้มันคือกลิ่นกุหลาบที่โคตรจริงอยู่ด้านบนและข้างล่างเป็นกลิ่นน้ำหอมสปอร์ต Amberwood อ่ะเขา market ไปที่ผู้ชายก็จริงแต่ผมว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ถ้าเกิดผู้หญิงที่ไม่ชอบกลิ่น fruity ให้มาตัวนี้ถ้าเกิดชอบกลิ่น fruity ให้ไป A La Rose ซึ่ง2ตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบที่ดีที่สุดในวงการนะผมบอกเลยเอางี้ดีกว่านะครับแล้วก็คือฉีดอะรู้เลยว่าเงิน 6 7 8 พันของเราเนี่ยมันไปอยู่ไหนอะคือมันไปอยู่ในวัตถุดิบส่วนผสมที่ดีมากจริงๆครับแล้ววัตถุดิบดีๆอย่างนั้นอะมันไม่เสียเปล่าเพราะมันไปอยู่ในมือของ perfumer ที่เก่งมากๆอย่างฟรองซิส เคอร์จองครับผมบอกเลยว่าไม่มีกุหลาบไหนที่ผมรักมากที่สุดในเวลานี้เท่ากับ L'Homme à la Rose และ A La Rose ของ MFK ครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าฉีดได้แบบผมนึกถึงงานทางการอะเป็นอันดับแรกเลยคุณไปงานแต่งงานตอนเช้าหรืองานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยน่าจะเข้าธีมมากๆนะครับเพราะว่ากลิ่นมันหรูเกินกระทั่งคุณจะฉีดไปพารากอนฉีดไปเดินเล่นฉีดไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะมันหรูเกินไปอะหรือว่าเวลาคุณจะไปแบบประชุมหรือโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นเนี้ยมันให้ความรู้สึกงั้นมันไม่ everyday มากมันรู้สึกพิเศษอะแล้วก็ราคาสูงนะครับไม่มีกลิ่นไหนดีเท่านี้ครับ L'Homme à la Rose ครับเป็นกุหลาบที่เป็น the best ของผมนะอันดับที่1ครับน้ำหอมกลิ่นสะอาดสดชื่นครับ โอเคครับก็จบไปแล้วครับกับ 5 อันดับน้ำหอมนะครับที่ผมรักที่สุดนะครับที่เป็นแนวสายสะอาดสดชื่นนะครับได้เวลาของพวกคุณแล้วครับน้ำหอมกลิ่นสะอาดสดชื่นที่คุณรักที่สุดครับคือกลิ่นไหนครับเม้นลงมาด้านล่างป้ายยากันทำอะไรได้หมดครับด้านล่างครับเป็นพื้นที่ของพวกคุณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบการรีวิวน้ำหอมแบบนี้ครับฝากติดตามครับช่อง YouTube Scent of Byrd ครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับทำไมต้องกดกระดิ่ง เพราะว่าคุณจะไม่ต้องมาดูแล้วผมออกคลิปยังนะครับมันจะมี notification นะแจ้งเตือนไปบอกคุณเลยว่าผมออกคลิปใหม่แล้วครับแล้วก็ฝากติดตามครับ Instagram Scent of Byrd ครับนั้นผมจะลงเรื่องราวส่วนตัวของผมนะ ไปทำอะไรที่ไหนกินอะไรนะครับ วันนี้ฉีดน้ำหอมอะไรนะ แล้วก็มีรีวิวนะครับ เป็นงานเขียนรีวิวน้ำหอมนะอยู่ใน Instagram ด้วยนะครับ เพราะบางทีเนี่ยรีวิวในช่องไม่ทันจริงๆครับใน YouTube นะเราก็จะเป็นรีวิวเป็นงานเขียนอยู่ใน Instagram นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับฝาก Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นจะลงคลิปแบบใน YouTube นะครับสะดวกที่ไหนไปดูที่นั่นนะครับ แล้วก็พิเศษกว่าใน YouTube คือใน Facebook เนี่ยจะมีลงข่าวสารน้ำหอมด้วยนะครับ แล้วก็มีเขียนรีวิวนะครับ เป็นแบบงานเขียนเช่นเดียวกันกับ IG นะครับอยู่ใน Facebook นะ สะดวกที่ไหนไปดูที่นั่นได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนนะตัวสะอาดสะอ้านนะครับ หลังจากได้รับ list 5 น้ำหอมนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรครับ บ๊ายบาย